สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ สภาพใช้มาช้ำๆเน่าๆเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อตุบตับดีเนาะ เผื่อมีคนชอบนะ นี่เอาไวๆนะ เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับตรงนี้เนาะ ช้ำๆหน่อย เนื้อเน่าๆเลย ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ล้างนะนะครับ เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนดี พระไม่มีซ่อมนะครับ สึกใช้ช้ำนะ แต่ไม่ไม่มีซ่อมนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ฮะ ช่วงนี้ผมเปิดไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ดูเอานะฮะ ชอบตรงไหนทักมาคุยกันนะครับ มีราคาในใจใส่มาได้เลยนะครับ นะฮะ ถ้าแบ่งได้ผมแบ่งนะ ถ้าแบ่งไม่ได้ก็ต้องขยับกันเนาะนะ ไม่ว่ากันนะครับผม นะฮะ คือต่ออย่าให้ต่ำกว่าครึ่งเนาะนะครับผม ต่ำกว่าครึ่งก็ไม่ไหวจริงเนาะ เป็นค่าเดินทางค่าน้ำมันหลายๆอย่างนะครับ อ่ะ สองพันห้าร้อย ไม่แพงนะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม นะฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม สวยงามตามรูปนะครับ เนื้อจัดดีตรงนี้เนาะ ทักมาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ